การเกิดขึ้นของทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดขึ้นจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ดำรงความเป็นปกติ ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ ทำให้การขยายนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมสมบูรณ์ ทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดาย รวดเร็ว ครบถ้วนสมบูรณ์ เป็นปกติตลอดเวลา ดำรงความเป็นยังอยู่ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ กว้างขวาง จากการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากธรรมทั้งหมดทุก ธรรม รวมธาตุ เป็นส่วน ของท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ดำรงอยู่ เป็นปกติ ด้วยรัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ทำให้ ความเป็นยังอยู่ ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่อย่างปลอดภัยไม่ประมาท ในธรรมทั้งหมด อยู่ในปกติของ ทาน ศีล สมาธิ ที่เป็นการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ดำรง สภาวะของการรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด ทำให้เกิดประโยชน์ กับทุกๆธรรม ที่ได้จากการทำหน้าที่การอาชีพที่แท้จริงของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตน ที่แท้จริงของเรา ความเป็นยังอยู่ที่ เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่มีอานุภาพมากกว่ากิเลส ที่มีจำนวนน้อย ในนิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ ทำให้การรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ จากธรรมทั้งหมด จากธรรมกิเลส เกิดขึ้น อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดาย รวดเร็ว ครบถ้วนสมบูรณ์ มาตลอด เวลา ทำให้เกิดเป็นทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เพิ่มมากขึ้น ที่พัฒนาปรับปรุง เป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมดมากยิ่งขึ้น ความเป็นปกติ ที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง พัฒนาปรับปรุงตัวเอง จากธรรมทั้งหมด เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา รู้เห็น ถึงธรรมทั้งหมดที่มีความละเอียดในทุกระดับ ที่เกิดจากการสร้างความละเอียดของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ธาตุ ละเอียดผ่องใส ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ความ ผ่องใสความละเอียด ที่เกิดขึ้นจากการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ เกิดขึ้น อย่างพร้อมเพรียง จากการบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาประคับประคองณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ ทำทุกธรรม ได้ประโยชน์ร่วมกัน ยุติวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ด้วยการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มีค่ามีราคา สร้างค่าราคา ให้ตัวเองได้เพิ่มมากขึ้น เรียนรู้ จาก ธรรมทั้งหมดซึ่งมีประโยชน์ต่อบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ความรู้ ที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยาย อาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง นำให้พวกเรา รับรู้ไปพร้อมๆกับท่าน รับรู้ถึงหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ดึงดูดบอกเกิดทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิดการ สร้างเลี้ยงรักษาประคับประคองหล่อเลี้ยงดูแล นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรง ตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขสงบร่มเย็นเจริญรุ่งเรือง สำเร็จในการพัฒนาปรับปรุง ทำทั้งหมดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้สำเร็จ อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ความเป็นยังอยู่ที่ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ร่วมกันสร้าง ให้ เป็น ทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ พัฒนาให้เป็น ที่สุดแห่งธรรมสมบัติ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นสมบัติ ของทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ที่ร่วมกันสร้าง พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทนคือบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ ตั้งผังสำเร็จ ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียว กับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เราได้รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดาย รวดเร็ว ครบ ถ้วนสมบูรณ์ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก